สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับ ลุงทัศน์สูตรเลขพารวยวันนี้พบพี่น้องของเราในงวดวันที่1ตุลาครับ1ตุลา68ครับ วันนี้ครับผมจะมานำเสนอวิ่งบน2ตัว ชน2สูตรแล้วผมจะตัดด้วยลองตัดด้วยเลขแต้มดู ผมจะตัดด้วยเลขแต้มดูนะครับเราจะได้อยู่ไปกับ8หางใน8หางและจะตัดด้วยเลขแต้ม อ่ะ ผมพาฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับ มาครับก่อนจะเข้ารายการพี่น้องครับใครได้ขึ้นรถทัวร์ไปเที่ยวประเทศลาวกับลุงทัศน์มั่งพี่น้องครับใครได้ไปเที่ยวมั่ง อ่ะใครได้ขึ้นรถทัวร์มั่งและได้กินไหมขนม วันนี้บนไม่เข้านะครับ สำหรับบนไม่เข้า สูตรของเราไม่เดินต่อนะครับสำหรับสูตร10บนใช้มา3งวดและงวดนี้หลุดและ งวดนี้8 2 4 9ส่วนหลักหน่วยยังเดินครับ0 2 4 5 7ผมเน้นไปที่0 2 5อ่ะเม็ดเดียวให้85ไม่มาครับ มา52ส่วนล่างพี่น้องครับล่างยังเดินครับงวดนี้ หลัก10 2 6 9หลักหน่วย8 2 3อ่ะตัวเด่น ตัดออกมาเหลือ9ประตูพี่น้องครับจาก9ประตูตัดออกมา4ประตู4ประตูตัดออกมา2ประตูคือ93กับ98ออก92ตรงนี้ใน9ประตู อ่ะถ้าใครได้ขึ้นรถทัวร์ไปเที่ยวก็คงจะมีโชคมั่ง ใครถูกก็ขอแสดงความดีใจด้วยโอเคครับ มาครับทีนี้เมื่อฝากคำเตือนแล้วผมพาดูเลขที่เราจะลงในวันนี้อ่ะพี่น้องครับกาแฟผมก็กินเกือบจะหมดแล้วแหละมา ผมนั่ง อยู่ตรงนี้สักพักใหญ่ก่อนที่จะไลฟ์พี่น้องครับก่อนที่จะได้อัดคลิป มากาแฟดึกด้วยกันพี่น้องครับ มาดูเลยครับผมจะใช้แต้มก่อนและก็ ต่อด้วยวิ่งบน2ตัว แต้มของเราคือหลักแสนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยครั้งที่4 2บวก4ได้6 6บวก6ได้12ใส่2เข้าไปครับ2บวก5ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้1ผมวางไว้4แต้มนะแต้ม2ตัวบน2 7 9 1ส่วนวิ่ง2ตัวมา1ตัว2สูตรก็คือ หน่วยครั้งที่2คือ1 1บวก4ได้5นี่คือแต้มนะครับจะใช้2สูตรนี้ชนกัน1บวก4ได้5 5บวก4ได้9สำหรับเลขวิ่ง2ตัวมา1ตัวคือ5กับ9สูตรที่1สูตรที่2 10ล่างบวกหน่วยครั้งที่1ครับ10ล่างบวกหน่วยครั้งที่1 2บวก5เป็น7 7บวก0จะได้7 7บวก8จะได้15 2สูตรนี้ชนกันจะชนที่5พี่น้องครับเมื่อเอาแต้มมาตัด ก็จะทำถ้ากรณีถ้าอย่างงวดนี้ ถ้าแต้ม5มาใน วิ่ง5ของเราที่ชนกันถ้ามาในแต้ม2นี้ก็จะเป็น5 7แต้ม2 5บวก7เป็น5 2เป็น7เข้าที่ แต้ม2 5 7บวกกันเป็น12ถ้ามาในแต้ม7ถ้า5มาในแต้ม7ก็คือ5บวก2เป็น7ก็จะเข้าที่5 7 5 7เป็นแต้ม2 5 2เป็นแต้ม7เดี๋ยวงวดสุดท้ายผมจะ จับชนให้ดูครับถ้าพูดแบบนี้มันไม่มีตัวเลขมันอาจจะงงนิดนึงครับมาครับ สรุปออก8 5 2 5 2บวกกันเป็น7เข้าแต้ม7 5 2หลัก10ชนกันที่5ตัวนี้โอเคครับ ถูกทั้งแต้มถูกทั้งวิ่งชนกันมาดูงวดต่อมาครับ1สิงหาไปใช้16สิงหาครับแต้มเลยครับ8บวก2ได้10 10บวก2ได้12ใส่2ลงไปก่อนครับ2บวก5เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น11หน่วยครั้งที่2คือ2 2ไปบวก4เป็น6 6ไปบวก4เป็น0ส่วนสูตรที่2พี่น้องครับผมไปให้ใช้10ล่างบวกหน่วยครั้งที่1 10ล่างคือ5 5บวก5ได้0 0บวก0จะได้0 0ไปบวก8จะได้8ชนกันที่0อันนี้ชนกันที่5มา วันนี้ชนที่0 แต้มของเราคือ 2 7 9 1 ถ้า0ไม่มาออก68นะครับตัวชนอันนี้ถ้า5ไม่มาจะออก97ตรวจเลยพี่น้องครับ9 9 4 8 6 5 6 5แต้ม1แต้ม1ของเราครับ ออก65สูตรนี้ถูก6สูตรนี้ เข้า8แต่ไปหลักร้อยงวดนี้ชนจะผิดครับเมื่อจับชนแต้มก็จะผิด ถ้าชนแต้มมันจะต้องเป็นแต้ม3ตัวบน ขออธิบายนิดนึงพี่น้องครับถ้ากรณีที่แต้ม2ตัวบนสูตร2สูตรนี้จะต้องอยู่ในหลัก10หรือหลักหน่วย ถ้าอยู่กับ10กับหน่วยได้2 2เป็น4ไปกลับก็จะเป็น8หาง8หางก็จะเอาแต้ม ล่าง4ตัวนี้มาตัดก็จะเหลือน้อยลง จับแบบนั้นครับมาครับ ถูกหมดนะแต่ ไม่น่าจะได้เงินงวดนี้ มาดูงวดต่อไปครับ16สิงหาใช้1กันยาครับ9บวก5เป็น14 14บวก9เป็น23ใส่3ลงไปครับ3บวก5เป็น8ครับ8บวก2เป็น0ครับ0บวก2เป็น2ครับ3802พี่น้องครับ ส่วนวิ่ง2ตัวมา1ตัวชุดที่1ผมให้ใช้หลักหน่วยครั้งที่2คือ7 7บวก4เป็น11นะ11บวก4เป็น15รอได้1กับ5สูตรที่2มาเลยครับ10ล่างบวกหน่วยครั้งที่1 10ล่างบวกหน่วยครั้งที่1 6บวก2เป็น8 8บวกรหัส0เป็น8 8บวก8เป็น16ถ้าแบบนี้พี่น้องครับ ถ้าแบบนี้จับคู่ชนกัน ถ้าอยู่ใน10กับหน่วยเมื่อมาตัดแต้มเราจะถูกทันทีเลย จะถูกทันทีจะไม่เหลือเยอะด้วย อย่างวันนี้ได้1กับ5เรา1มาชน8 1 8 8 1 1 6 6 1 5 8 8 5 5 6 6 5ก็จะมาตัดด้วยแต้มมาครับงวดสุดท้ายถ้าได้แบบนี้ผมจะตัดให้ดู และงวดต่อมาออกเลยพี่น้องครับ5 0 6 3 5 6 3 5 6ออก5 6 5บวก6เป็น11แต้มเราผิดเลยครับ4 3 3 8 3 8 0 2งวดนี้ผิดแต้มผิดพี่น้องครับ แต้มเราผิดงวดนี้ น่าจะมีผิดงวดหนึ่ง มาดูต่อครับถ้าสูตรนี้มาชนกันพี่น้องครับ เวลาใช้พี่น้องครับมันจะลำบากนิดนึงถ้าแต้มผิด เรามาตัดมันก็จะไม่เป็นคู่ มันจะไม่เหลือ ตัวเด่นที่ถูก2ตัวมันออก5 6ตัวนี้มันถูกแน่5 6เมื่อชนกันอยู่ใน8ประตู แต่เวลาเราเอาแต้มมาตัดเนี่ยมันจะไม่ถึง8ประตู มันจะเหลือน้อยกว่า8ประตู แต่ถ้าใครซื้อหมดจะถูกครับแต่ใครใช้เฉพาะตัวตัด จะผิดหวังทันทีเลยเพราะแต้มไม่มาวันนี้มาดูว่าต่อไปครับแต้มมาไหม38 3802ดูงวดต่อมาครับ5บวก6เป็น11 11บวก9เป็น0ใส่0เข้าไปครับ แต้ม0 0บวก5ได้5บวก2ได้7บวก2ได้9 0 5 7 9วิ่ง2ตัวมา1ตัวหน่วยครั้งที่2คือ2 2บวก4ได้6 6บวก4ได้0ได้6กับ0สูตรที่2 10ล่างบวกหน่วยครั้งที่1 3บวก1เป็น4 3บวก1เป็น4 4บวก8เป็น12นี่คือรหัสบวกนะครับ มันอยู่ไกลหน่อยหนึ่งพี่น้องครับ มาครับถ้าแบบนี้จับคู่ชนได้8ชุด ใน8ชุดนี้มาตัดด้วยแต้มตัวนี้ อ่ะ มันออกอะไรครับ0 7 4 6 4 6ดูแต้มก่อนครับ6 4 6 4 6เป็น0เข้าแต้ม0นี้ครับถูกแต้ม0คู่ชุดจะได้6 4 4 6 6 2 2 6 0 4 4 0 0 2 2 0ถูกที่6 4นี่ครับ อ่ะงวดนี้ถูก ใน8หางตัดด้วยแต้ม นี้จะเหลือกี่หางงวดสุดท้ายมาถึงแล้วครับขอให้เดินแบบนี้จะได้ตัดได้นะครับมาพี่น้องครับ อันดับที่1ผมจะพาพี่น้องคำนวณ16กันยาไปใช้1ตุลาเลยครับ0บวก6ได้6 6บวก3ได้9ใส่9ลงไปครับ0 6บวก3เป็น9 9บวก0ได้9แต้ม9แต้มแรก9บวก5เป็น14บวก2เป็น16บวก2เป็น18ได้มาแบบนี้ แต้ม9แต้ม4แต้ม6แต้ม8เอาวิ่ง2ตัวมาตัดครับหน่วยครั้งที่2คือ2วันนี้2บวก4เป็น6 6บวก4เป็น0สูตรที่2 10ล่างครับบวกหน่วยครั้งที่1 10ล่างบวกหน่วยครั้งที่1บวกรหัส08 5บวก0เป็น5 5บวก8เป็น13อ่ะมันจะได้แบบนี้ทีนี้ ทำไมมันไม่เข้า ถ้าสูตรนี้ไปอยู่ในหลักร้อยตัวนี้3กับ5จะเข้าเลขเราเลยนะครับจะเข้าชุด3ตัวบนเรานะเนี่ยถ้าสูตรนี้โยก สูตรนี้หลักร้อยของเราเป็น9มาพี่น้องครับผมจับคู่ชนก่อนอันดับที่1นะผมจับคู่ชนก่อนครับ6กับ0ผมตั้งสูตรนี้ไว้ก่อน เอา6มาชนตัวนี้เราจะได้6 5 5 6ตัวแรกนะ6 5 5 6 6 3 3 6 0ก็0 5 5 0 0 3 3 0 2 4 6 8ใน8หางนี้ หาแต้ม9ก่อนพี่น้องครับแต้ม9 6 3นี่แต้ม9เลย โอ้โหถูกชุดใหญ่ของเรานะครับพี่น้องครับถูกชุดใหญ่6 3แต้ม4 6 3 3 6แต้ม9แต้ม4ไม่มีนะครับ แต้ม6ไม่มีครับแต้ม8แต้ม1แต้ม1แต้ม5แต้ม3เหลืออยู่แต้ม9ตัวเดียวพี่น้องครับตัดแล้วเหลืออยู่แต้ม9ถ้าแบบนี้ มันก็จะเหลือแค่3 6กับ6 3พี่น้องครับ 36กับ63พี่น้องก็ลองหาหลักร้อยมาใส่เอา ถ้า หลักร้อยตัวเดียวของเรา ร้อยบนตัด2สูตรเหลือ9ตัวเดียวเนาะ ผมจะลองเอา9มาใส่พี่น้องครับ ก็จะได้9 3 6ต่อไปเป็นคู่ชุด3ตัวตรงนะ9 3 6กับ9 6 3ได้เท่านี้ครับเป็นอื่นไม่ได้เลย เอา9หลักร้อยจาก ร้อยบนตัด2สูตรมาใส่ เลขของเราได้อยู่แค่นี้ ก็จะเป็น63กับ36ใน2ตัวนะ นี่ครับได้แบบนี้พี่น้องครับ ส่วนจะมาไหมลุงทัศน์ไม่อาจจะบอกได้ ถ้าลุงทัศน์บอกได้ก็หลัง บ่าย4 โมงใช่ไหมครับมันออก ก็ประมาณนั้นลุงทัศน์ถึงจะบอกได้ว่ามาไหม พี่น้องครับเมื่อมันได้แบบนี้ผมทำความเข้าใจกับพี่น้องหน่อยนะ ถ้าสูตรมันเดินต่อเราจะเห็น6336แน่นอนพี่น้องครับหรือภายใน6หางนี้ไอ้8หางนี้ แล้วใน8หางนี้ถ้าแต้มของเราเข้านะครับ เราจะเหลืออยู่2หางนี้เท่านั้นพี่น้องครับก็คือแต้ม9แต้ม4มันไม่มีเลยแต้ม6ก็ไม่มี แต้ม8ก็ไม่มีพี่น้องครับมีแต้ม9ตัวเดียวเลย นี่ก็จะมาที่มาที่ไปของ3663เป็นยังไงอะทีนี้มา ก็ขอให้สูตรเดินต่อนะพี่น้องครับ ถ้ามันชนกันมามันก็มาเรื่อยๆมีแต้มผิดไปงวดหนึ่งแล้วก็กลับมาถูก ส่วนเลขวิ่งยังไม่หลุดนะครับ มีสูตรใดสูตรนี้ไปหลักร้อยงวดหนึ่ง สูตรนี้ไปหลักร้อยงวดหนึ่ง นอกนั้นก็อยู่10กับหน่วยตลอดสูตรนี้อยู่10อยู่หน่วยตลอด งวดนี้ได้6กับ0จับชน5กับ3ฝั่งนี้ มันจะเดินต่อไหม ถ้าเดินต่อแต้มมาตัดแล้วเหลือแบบนี้ผมยก9ที่มาจาก ร้อยบนตัด2สูตรเหลือ9ตัวเดียว ผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละเลขหลัก10 2 3 4 5หลักหน่วยก็3 4 5 6อยู่ประมาณนี้แน่นอนพี่น้องครับสำหรับงวดนี้ เพราะตัวเลขมันวนไปเวียนมาอยู่แค่นี้แหละมาโอเคพี่น้องครับสูตรนี้คงจะพอแค่นี้ครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับผมถือว่าพี่น้องเป็นผู้มีอุปการะคุณผมมีหน้าที่ หาตัวเลขหาสูตร คำนวณให้พี่น้องดู จะหาตัวดีๆตัวเด็ดๆนำเสนอพี่น้อง ส่วนมันจะเข้าไม่เข้า จะใช้ไม่ใช้อยู่ที่พี่น้อง หวังว่าคงเข้าใจลุงธัชนะครับโอเคครับ ขอให้พี่น้องที่รับชมอยู่โชคดีทุกคนครับขอให้ถูก2ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆนะครับงวดนี้พี่น้องครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ